ท่านประภาพรทองปากน้ำครับเชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวประภาพรทองปากน้ำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขต 3 พรรคเพื่อไทย วันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางของพรรคเพื่อไทยที่เสนอโดยท่านรัฐมนตรีช่วยมณพรเจริญศรี และดิฉันต้องขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนื่องจากปัจจุบัน โครงสร้างในการประกอบกิจการขนส่งของทางรางของประเทศไทยค่ะมีผู้ประกอบกิจการเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทยกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยซึ่งแยกออกจากกัน โดยทั้งสองแห่งต่างทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ให้บริการและการกำกับดูแลการให้บริการของตนเองถ้าพูดง่ายๆก็คือให้บริการเองควบคุมตัวเองและประเมินผลตนเองค่ะซึ่งในข้อนี้ดิฉันเห็นว่าไม่สอดคล้องกับหลักการในการกำกับดูแลกิจการขนส่งสาธารณะของรัฐค่ะ ในด้านการคุ้มครองสิทธิของผู้ใช้บริการก็จะไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ผู้ใช้บริการควรจะได้รับเช่นในส่วนของความปลอดภัยการกำหนดอัตราค่าโดยสารสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้ใช้บริการความล่าช้าหรือการยกเลิกการเดินรถโดยที่ไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้ารวมถึงความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้ความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของการให้บริการลดลงซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากดังนั้นจากปัญหาที่ดิฉันกล่าวมานี้ ทางพรรคเพื่อไทยจึงผลักดันพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางฉบับนี้เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้ามากำหนดมาตรฐานระบบขนส่งทางรางให้เป็นมาตรฐานและมีการกำกับดูแลภายใต้ข้อบังคับเดียวกันอันจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาและการบริหารจัดการในระบบรางเป็นโครงข่ายหลักของประเทศส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชน โดยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะมีบทบัญญัติทั้งสิ้น 165 มาตรา 10 หมวดและบทเฉพาะกาลค่ะท่านประธาน โดยหัวใจสำคัญของการออกพระราชบัญญัติขนส่งทางรางคือการเข้าไปกำกับ ดูแลควบคุมกิจการการขนส่งทางรางอย่างรอบด้านการเสนอแนะนโยบายยุทธศาสตร์และแผนการพัฒนาด้านการขนส่งทางรางพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรางให้มีโครงข่ายที่สมบูรณ์ครอบคลุมไปทั่วประเทศและมีการเชื่อมโยงกับระบบขนส่งอื่นรวมถึงการขนส่งไปประเทศเพื่อนบ้านการกำกับดูแลมาตรฐานด้านความปลอดภัยการบำรุงทางและการประกอบกิจการเช่น จะมีการคุ้มครองผู้โดยสารจากเหตุเที่ยวรถล่าช้าหรือการถูกยกเลิกการเดินรถโดยที่ผู้โดยสารจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยค่าโดยสารและค่าธรรมเนียมจากผู้ประกอบกิจการ การจัดให้มีการประกันความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ผู้โดยสารหรือสินค้าการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการครอบคลุมไปถึงคนพิการผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์และเด็ก ท่านประธานที่เคารพคะหลายท่านอาจตั้งคำถามว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มีบทบาทอย่างไรในการยกระดับมาตรฐานระบบรางของประเทศไทย ดิฉันอยากกล่าวว่าพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางฉบับนี้จะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดมาตรฐานด้านความปลอดภัย ด้านการซ่อมบำรุงรวมถึงด้านการประกอบกิจการการให้บริการและการกำหนดค่าบริการอย่างเป็นธรรมและเหมาะสมยกระดับระบบรางให้มีประสิทธิภาพปลอดภัยและที่สำคัญค่ะมีการแข่งขันอย่างเสรีซึ่งจะทำให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรระบบรางและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและผู้ใช้บริการ โดยดิฉันขอแบ่งประเด็นสำคัญได้4ประเด็นดังนี้ค่ะ ในการกำหนดข้อแรกนะคะในการกำหนดมาตรฐานการประกอบกิจการขนส่งทางรางในรูปแบบใบอนุญาตจะมีการกำหนดคุณสมบัติหน้าที่รวมถึงหลักเกณฑ์การจดทะเบียนของผู้ประกอบกิจการขนส่งทางรางเพื่อให้รัฐสามารถกำกับดูแลการดำเนินการของผู้ประกอบกิจการและการใช้ระบบอนุญาตนี้ยังช่วยสร้างความมั่นใจว่ามาตรฐานการดำเนินงานและความปลอดภัยของการขนส่งทางรางจะเป็นไปตามข้อกำหนดที่ถูกกำหนดโดยกรมขนส่งทางรางอีกทั้งยังช่วยให้เกิดการพัฒนาและการแข่งขันเสรีในอุตสาหกรรมประเภทนี้ค่ะ ด้านที่2ค่ะการเชื่อมโยงต่อโครงข่ายและการจัดสรรความจุในการเดินรถจะมีการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนสามารถใช้โครงข่ายพื้นฐานของทางรางเช่นการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเพื่อดำเนินการขนส่งทางรางโดยเอกชนเนี่ยก็จะได้รับการอนุญาตให้เดินรถขนส่งทางรางในช่วงเวลาที่การจราจรทางรางว่างอยู่นะคะแล้วก็จะมีการเมื่อผู้ประกอบการใช้บริการแล้วเนี่ยก็จะมีการชำระค่าบริการให้กับการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยและยังสามารถที่จะให้บริการด้วยความถี่ที่เหมาะสมต่อความต้องการในการใช้บริการอาจมีการเพิ่มเที่ยวการให้บริการหรือเพิ่มเที่ยวในการขนส่งสินค้าในช่วงเวลาที่มีความต้องการสูงขึ้นค่ะซึ่งประเด็นที่กล่าวมาเหล่านี้ก็จะให้เกิดการใช้โครงสร้างพื้นฐานอย่างคุ้มค่าและเป็นประโยชน์ทั้งในการลดต้นทุนการขนส่งด้วยค่ะข้อที่3ค่ะการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล กรมขนส่งทางรางจะเข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะในการกำกับดูแลมาตรฐานความปลอดภัยให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล การกำหนดให้มีวิศวกรที่ปรึกษาจากหน่วยงานอิสระที่มีความเชี่ยวชาญจะมีการเข้ามาตรวจสอบระบบความปลอดภัยในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่การทดสอบการเดินรถการตรวจสภาพนะคะสภาพโครงสร้างพื้นฐานการตรวจสอบการปฏิบัติงานของผู้ประกอบกิจการซึ่งประเด็นเหล่านี้จะช่วยลดในความเสี่ยงของการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้และข้อ 4 ข้อสุดท้ายค่ะท่านประธานการจะมีโครงสร้างและอัตราค่าโดยสารและค่าบริการที่เป็นธรรมค่ะจะมีการกำหนดอัตราขั้นสูงของค่าโดยสารและค่าบริการที่เหมาะสมและเป็นธรรมแก่ผู้โดยสารและผู้ประกอบกิจการขนส่งอีกทั้งยังกำหนดให้มีการทบทวนอัตราค่าโดยสารทุก 5 ปีค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปการยกระดับมาตรฐานระบบรางภายใต้พระราชบัญญัติการขนส่งทางรางนี้จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการแข่งขันในระบบการขนส่งทางรางและการใช้โครงสร้างพื้นฐานอย่างคุ้มค่า ท่านประธานคะการยกระดับความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและการมีอัตราค่าโดยสารและค่าบริการที่เป็นธรรมมากที่สุดค่ะเพื่อให้การขนส่งทางรางเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนในระยะยาวดังนั้นดิฉันจึงเห็นชอบในพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางฉบับนี้ของพรรคเพื่อไทยที่นำเสนอโดยท่านมณพรขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อ